สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตการปลูกบอนสีของเราค่ะ ถ้าใครจำได้นะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่แอดทำวิธีการปลูกบอนสีนะคะ ทั้ง 7 ต้นกับดิน 7 ชนิดนะคะ แล้วก็มีแถมมาอีก 1 ต้นนั่นก็คือ 8 ต้นกับดิน 8 ชนิดนั่นเองนะคะ วันนี้ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วเราจะมาอัปเดตดูค่ะ ว่าแต่ละต้นกับดินแต่ละชนิดนะคะ ต้นไหนโตมากต้นไหนโตน้อยหรือว่าต้นไหนไม่โตเลยนะคะ เรามาเริ่มกับต้นที่แบบโตมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าต้นนี้ค่ะ เจ้าต้นนี้นะคะคือหน้าวัวแดงนะคะ อันที่จริงอ่ะใบเขาสามารถใหญ่กว่านี้ได้เยอะนะคะใหญ่กว่าหน้าแล้วอีกนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยโตไวมากๆเลย และที่สำคัญเดี๋ยวจะต้องย้ายกระถางเขาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดูนี่เลย โอ้โห รากของเขานะคะ โตไวมากรากล้นกระถางแล้วนะคะ ส่วนเจ้าหน้าวัวแดงที่โตแบบมากๆเลยโตกว่าใครเพื่อนเลยเขาปลูกอยู่ในดินชนิดไหนนะคะ หน้าวัวแดงเนี่ยอยู่ในดินร่วนผสมกาบมะพร้าวค่ะ ทุกคน นะคะ กระถางนี้หน้าวัวแดงปลูกในดินร่วนผสมกาบมะพร้าวโอ้โหทุกคนดูสิคะ โตมากๆต้นใหญ่มากๆที่สำคัญนี้มีหลอดใหม่แล้วนะคะ แต่กิ่งใหม่ด้วยค่ะ ตอนนี้มี3ใบนะคะ กับอีก1ยอดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รากเนี่ยเต็มเลยนะคะ นั่นหมายความว่าดินร่วนผสมกับกาบมะพร้าวสับเนี่ยก็สามารถทำให้บอนสีเจริญเติบโตได้ค่ะ และอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าวัวแดงเนี่ยโตกว่าใครเพื่อนนั่นก็คือขนาดของหัวเขาค่ะ หัวเขามีขนาดใหญ่มาก นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะสำหรับการปลูกบอนสีถ้าอยากจะให้ต้นโตออกใบสวยๆงามๆโตไวนะคะ ควรเลือกหัวบอนที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เขาจะโตไวแบบนี้ค่ะ ส่วนกระถางต่อไปนะคะก็นี่เลย นี่คือฮกหลงนะคะ อันนี้ใบใหม่ที่แตกขึ้นนะ ตอนที่ปลูกนี่เลยใบเก่าเขาอยู่นี่นะคะฮกหลงก็โตมากเหมือนกันค่ะ ดูจากรากก็ได้นะคะ รากเขาก็ทะลุกระถางมาแล้วเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญทั้งสองกิ่งนี้นะคะกำลังจะแตกใบใหม่ด้วยล่ะค่ะ เจ้าฮกหลงนี้นะคะ อยู่ในดินเผาบวกกาบมะพร้าวสับค่ะ นี่นะคะฮกหลงต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ปลูกในดินเผาผสมกาบมะพร้าวสับค่ะ โอ้โห ก็ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย สีสวยด้วยนะคะ สีสดมากๆเลย นี่เลยกระถางที่2ผ่านไปนะคะ มากระถางต่อไปก็คือนี่เลย น้องง้าวกวนอูนะคะง้าวกวนอูก็จะใบเล็กๆนะคะ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก้านยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ รากก็ยังไม่ทะลุเนาะด้วยขนาดต้นที่เขาเล็กนะคะ ต้นนี้เราสั่งออนไลน์มาเป็นต้นเลยนะคะ แต่เจ้าหน้าวัวเนี่ยมาเป็นหัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฮกหลงเนี่ย เขาอยู่ในดินชนิดไหนนะคะฮกหลงเนี่ยอยู่ในดินร่วน ดินเผา ขุยมะพร้าว แล้วก็ใบมะขาม แล้วก็ใบก้ามปู โอ้โห อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระถางที่8นะคะ กระถางพิเศษนะคะ ที่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไปเลย โอ้โห ได้ประมาณนี้นะคะ นี่เลย อันนี้เขาแตกใบใหม่นะ ส่วนใบเก่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะแตกมา2ใบแล้วแหละ ส่วนใบเก่าสุดก็คือตรงนี้นะคะ ตัดออกไปแล้วเพราะว่าเขาแห้งเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ นี่ก็คือเงากวนอูนะคะ ก็ถือว่าโตขึ้นมานะ โตกว่าตอนที่เราซื้อมานะคะ ที่4นะคะ กระถางนี้เนี่ย ก็คือ เขาแถมมาให้เราตอนเราสั่งต้นบอนสีไปนะคะ ตอนสั่งกวนอูกับฮกหลงไป เขาแถมต้นนี้มาให้ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรนะคะ เจ้าต้นแถมเนี่ยเขาอยู่ในดินร่วน บวกถ่านนะคะ เป็นดินร่วนผสมถ่าน เขาก็เติบโตได้ดีนะ เพราะว่าตอนมาเนี่ยเขามีใบมาแค่ใบเดียวคือใบนี้ แล้วก็เหี่ยวๆด้วย แต่พอได้มาลงดินนะคะ ในดินร่วนผสมกับถ่านเนี่ย โอ้โหเขาก็โตไวนะคะ งอกมา2ใบแล้วนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ถึงแม้จะดูกิ่งก้านบอบบาง แต่เขาแข็งแรงนะ แล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นดินร่วนผสมถ่านนะคะ กระถางนี้นะคะ โอ้โห สังเกตเห็นใบใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะ เพราะว่าเอามาจากบ้านแอดเจนะคะ เอามาจากบ้านแอดเจ แล้วก็โตดีมากๆนะคะ ที่จริงอ่ะที่เอามาจากบ้านแอดเจอ่ะ เอามาหลายหัวนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันหมดนี่แหละ มาหลายหัว แต่หัวที่มาลงกระถางเนี้ย คือโตไว กว่าใครเพื่อนนะคะ ใบใหญ่กว่าใครเพื่อนเนาะ อันนี้เขาถูกปลูกอยู่ในดินถุงธรรมดาเลยค่ะ อันนี้ในดินถุงธรรมดาเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังแตกใบใหม่ด้วยนะคะ นี่เลย ต้นแข็งแรงมาก โอ้โห รากนะคะ รากทะลุแล้วเหมือนกันค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นดินถุงทั่วไปนะคะ ที่มีขายตามร้านต้นไม้ทั่วไปเนาะ ต้นนี้ก็เป็นฮกหลงเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นฮกหลงเหมือนกัน แต่ว่าสังเกตตั้งแต่วันที่ปลูกจนผ่านมาประมาณ2อาทิตย์กว่า เขายังไม่คลายใบเลยค่ะ เพราะตอนที่ปลูกเขาก็ใบม้วนอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้คลายออกมานิดเดียวเอง คือเขาค่อนข้างดูจะเป็นอ่อนเป็นบอนสีที่อ่อนแอด้วย เพราะว่าตอนที่เราเปิดถุงฮกหลงอ่ะ แล้วแกะดูรากใช่ไหมคะ จะเห็นว่าต้นเนี้ย ตอนแรกมันอยู่ในถุงเดียวกันในก้อนดินเดียวกัน พอแตกออกมากลายเป็นว่าเราเจอเจ้าต้นนี้อยู่ด้วย ซึ่งหัวของเขาอ่ะเหมือนกับว่าถูกแบ่งออกไป รากเขาก็เลยยังไม่ค่อยมี เราก็เลยเสี่ยงปลูกไปก็ทำให้เขาเนี่ยโตช้านิดนึง เพราะว่ารากเขายังไม่เดินเลย อันนี้เขาถูกปลูกอยู่ใน ดินร่วนบวกขุยมะพร้าวนะคะ ดินร่วนผสมขุยมะพร้าวนะคะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่รอดนะ เพราะว่าเขาแบบร่อแร่มากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เริ่มใจชื้นขึ้นมาละ เพราะว่านี่เลย เขาเริ่มจะแตกใบแล้วนะคะ นี่ท้องเขาป่องแล้วนะคะ เขาเริ่มจะมีใบอ่อนออกมาแล้วก็ หมายความว่าเขาก็สามารถรอดได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คาดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเขาพอมีใบใหม่ออกมาเขาก็น่าจะเจริญเติบโตได้ตามปกติค่ะ ฮกหลงอีกต้นหนึ่งนะคะ พอดีเราได้ฮกหลงมา2ต้นเนาะนี่เลยทุกคน ก็เติบโตสดชื่นดีนะคะ แต่ใบน้องเขายังเล็กเนาะอันนี้เป็นใบแรกนะคะ ตัดออกไปเพราะว่าเฉาแล้วนะคะ เหี่ยวเปื่อยแล้ว และเนี้ยใบที่2อันนี้ใบที่3และอันนี้คือที่งอกใหม่นะคะ นี่เลย ก็สดชื่นดี ส่วนรากยังไม่โผล่นะคะ เพราะว่าต้นน้องเขามีขนาดเล็กเนาะ อันนี้ถูกปลูกอยู่ในดินร่วนผสมใบมะขามเก่านะคะ ดินร่วนผสมใบมะขามเก่านี่เลย และก็กระถาง สุดท้ายก็คือกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็คือฮกหลงเช่นเดียวกันฮกหลงนะคะ ต้นนี้โอ้โหขอบอกว่าตอนแรกที่ปลูกอะ่ะมีแค่ใบนี้นะคะ มีแค่ใบนี้ แล้วก็มา มีใบนี้นี่ ตอนแรกที่ปลูกมีใบนี้ แล้วก็ขึ้นมาเป็นใบนี้ แล้วตอนนี้ ก็มีแตกมาเป็นใบนี้ด้วย และที่สำคัญ เขาก็แตกใบใหม่นี่เลย1ใบ แล้วก็ใบที่2นะคะโอ้โหอันนี้โตดีมากๆเลยแล้วรากเขาก็เดินดีด้วยรากทะลุกระถางเหมือนกันนะคะอันนี้เขาถูกปลูกในดินร่วนผสมใบก้ามปูค่ะนี่เลยดินร่วนใบก้ามปูนะคะสังเกตว่าฮกหลง2กระถางพันธุ์เดียวกันแต่สีจะไม่เหมือนกันอันนี้เน้นชมพูอย่างเดียวชมพูเส้นเขียวแต่อันนี้จะมีขอบเขียวเห็นไหมคะ ก็สวยแตกต่างกันไปนะคะแต่เขาเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะนี่เลยก็เรียกได้ว่าเขาเจริญเติบโตดีพอๆกันนะคะ จากการทดลองปลูกนะคะบอนสีในดินชนิดต่างๆเนี่ยก็สรุปออกมาได้ว่าบอนสีนะคะเขาสามารถโตได้ในดินแทบจะทุกชนิดเลยนะคะขอให้เป็นดินที่เน้นความโปร่งนะคะระบายน้ำได้ดีแล้วก็มีธาตุอาหารนะคะมีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุอยู่ในดินด้วยนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ค่ะแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้ความโตขนาดต้นขนาดใบไม่เท่ากันแบบนี้นะคะแอดคิดว่ามันน่าจะมาจากขนาดของหัวบอนสีด้วยอย่างที่บอกนะคะถ้ามันมีขนาดหัวที่ใหญ่ถ้าเราเอาลงไปปลูกเลยเนี่ยขนาดลำต้นขนาดใบเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆออกมาได้ใหญ่มากๆเลยแต่ถ้าขนาดหัวไม่สมบูรณ์นะคะขนาดหัวเล็กไม่สมบูรณ์หรือว่า เน่าบ้างเชื้อราบ้างนะคะเขาต้นเขาขึ้นมาก็อาจจะไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันเหมือนกับเจ้าต้นนี้นะคะที่หัวของเขาตอนมาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ก็คือ หัวของเขาเนี่ยผ่านการแบ่งผ่าหัวออกไปแล้วนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยยังไม่มีรากออกมามันก็เลยยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะแต่ว่าเชื่อว่าดินทุกชนิดนะคะสามารถทำให้บอนสีเจริญเติบโตได้ขอให้ดินนั้นมีธาตุอาหารที่เพียงพอค่ะและทีนี้ก็ขอแถมด้วยนะคะถ้าใครจำได้ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะที่ซื้อหัวบอนสีมาทดลองปลูกซื้อจาก Shopee นะคะเรามาดูกันว่าวันนี้เขาโตไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่เลยนี่ก็คือหนึ่งในหัวบอนสีที่เราซื้อมาจาก Shopee ในคลิปแรกนะคะเจ้าเนี่ยใช่อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้คือทับทิมสยามสวยมากๆทุกคนดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลมพัดนะคะเนี่ยสวยมากๆเลยทุกคนทับทิมสยามนะคะสวยมากๆแล้วก็โตดีมากๆเลยซึ่งหัวพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในการทดลองดินนะคะก็จะใช้เป็นดินร่วนผสมกาบมะพร้าวสับผสมใบก้ามปูอะไรปกตินะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะนี่เลย แล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะ อันนี้พลายชมพูค่ะทุกคนนี่เลยน้องพลายชมพู นี่นะคะสวยมากๆเลยแล้วก็กำลังแตกใบใหม่ด้วยนะคะ คือเจ้าหัวพวกนี้ ซื้อมาตั้งแต่เริ่มปลูกตั้งแต่9มิถุนายนโอ้โหอันนี้ผ่านมาประมาณ1เดือนกว่าแล้วนะคะเนี่ย1เดือนกว่า สวยมากๆเลยนะคะทุกคน แต่มันจะมีอยู่1ต้นทุกคนที่ซื้อหัวมาจาก Shopee แล้วก็ปลูกพร้อมๆกับเจ้าพวกนี้นะคะแต่ว่าผ่านมา1เดือนเขายังอยู่แค่นี้เองอะ เนี่ยเขาอยู่แค่นี้เพิ่งกำลังจะโตนะคะเพิ่งกำลังจะโตเพิ่งจะมีใบปีออกมาแค่นี้ต้นนี้ก็คืออีเหนานะคะคืออีเหนานั่นเองหัวเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแต่ว่าเขาโตช้ามากๆเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรในขณะที่เพื่อนๆเนี่ยโตจนแตกใบแตกหน่อกันมาไม่รู้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าอีเหนายังอยู่แค่นี้อยู่เลยนะคะผ่านมา1เดือนนี่เลยแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วแหละเริ่มมีใบขึ้นนะคะนี่ และนี่ก็คือการอัปเดตนะคะทั้งหมดเลยในการปลูกบอนสีชนิดต่างๆในดินชนิดต่างๆนะคะถ้าใครอยากจะปลูกบอนสีก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเลือกวัสดุปลูกที่เรามีนะคะที่บ้านเรามีนี่แหละไม่ว่าจะเป็นดินร่วนนะคะไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินถุงก็ได้ใช้ดินร่วนที่บ้านก็ได้ขอให้เป็นดินร่วนแค่นั้นเองนะคะผสมกับใบไม้อะไรที่ เก่าๆผุๆที่มันร่วงอยู่ตามพื้นที่บ้านของเราไม่ว่าจะเป็นใบมะขามนะคะใบก้ามปูนะคะหรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็เน้นเป็นดินที่เขาสะสมพวกใบไม้อะไรมานานๆอย่างเช่นดินที่อยู่ใต้ใบไผ่อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะถูกคุมมาเป็นระยะเวลานานดินเขาจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ความร่วนพอสมควรนะคะทางที่ดีผสมกับมะพร้าวสับเข้าไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความโปร่งของดินนะคะในการระบายน้ำด้วยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะปลูกบอนสีแต่ไม่รู้ว่าจะปลูกในดินชนิดใดนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ